อุ้ยเอ้า เอ้า
อะไร
สไปโนมันขึ้นหลังผม
ฮ่าฮ่าขึ้นหลังมึงทำไมฮ่าฮ่าฮ่ามันขึ้นหลังมึงทำไม โอ้ยในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้อง <laughs> กูอายวะ พันนี้ต้องพึ่งน้องโอมนะโอมอยู่พอดีนะครับเมื่อกี้โอมมันคิดว่าผมจับได้แล้วนะมันเห็นผมวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านหลายรอบนะฮะ โอมพร้อมไหม
ได้พี่ไป
วันนี้เราใช้นกอะไรนกยักษ์
แบบยักษ์เลย
โอเคเดี๋ยวพี่ขอไอ้นี่ก่อนพี่ขอซ่อมกางเกงแป๊บหนึ่ง <laughs> กางเกงกูขาด
อืม
เฮ้ยโอมต้องเอาไอ้นี่ไปนะชุดไอ้กันหนาวไปแถวนั้นคือมันหนาวไอ้ตรงที่มันอยู่อะเอาชุดกันหนาวไปเผื่อไว้ก็ดี
ได้ครับ อืม
ถ้าเป็นช่องอื่นนะเชื่อไหม part ที่แล้วก็จะไม่ลงเว้ยเพราะมันดูโง่มาก <laughs> แต่พี่พยายามเลยเว้ยโอมไอ้รอบแรกที่พี่บินออกไปคนเดียวอะคือพี่เอาอาเจนทวิตไปเว้ยพี่กะว่าเดี๋ยวเอาอาเจนทวิตไปจอดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรายิงเสร็จปุ๊บเราถอยถอยเสร็จปุ๊บเรายิงอะไรอย่างเงี้ยเว้ยโอมแม่งวิ่งโคตรเร็ว แม่งยังกะติดจรวดโอ้ย เรียบร้อยฮะงามๆเลยกู
แต่เราก็นึกว่าจับเสร็จแล้ว
ใช่ไหมเห็นพี่วิ่งเข้าวิ่งออกใช่ไหมเปลี่ยนนกก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ไหวจริงว่ะโอม
เออ
ต้องให้มึงไปช่วย แต่พี่เตรียมปืนไว้3กระบอกเลยมึงคิดดูแล้วกันยังไม่ทันหมดกระบอกแรกเลยกูเกือบเสียหัวใจ <laughs> มาพร้อมให้พี่นั่งไหนอะแย่โดมีที่นั่ง VIP ว่ะ เอาละ เฮ้ยทำไมโอ้ยแม่งท้องฟ้าแม่งมืดฟ้ามัวดินเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะโอม ไอเนี่ย
เขาเรียกว่าที่เก็บสัตว์ครับ
หรอ มันคืออะไรวะ
เอออันหนึ่งเก็บไว้ในแคปซูลในนี้ได้เลย
หรอ
อ่ะพี่ลองหยิบทีเล็กพี่ออกมา
เอาเนี่ยเหรอแล้วพี่จะปาเหรอ
ใช่ ปาเลยพี่
เหมือนโปเกมอนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับอารมณ์นั้น
เฮ้ย <laughs> แล้วถ้าพี่จะเก็บอ่ะ
เออก็มันจะเข้าไปอยู่ในแคปซูล
ต้องกดอะไรอ่ะ
กดคลิกซ้ายค้างครับ
อ๋อโอเค
ไปใกล้ๆพี่
ว้าว โอ้มึงว่ามันล้ำไปปะวะ <laughs> ดูดิ เดี๋ยวเอาสไปโนกับเอาไอ้โปเกบอลนี้ไปด้วยนี่ใช่ไหมอันที่ว่างๆนี่คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหยิบไปเลย
โอเคไปพร้อมไหนปิ่มมันนั่ง VP พร้อม รอบนี้ไม่พลาดผมมากับน้องผม รอบนี้ไม่พลาด ยังกูอายว่ะโอ้โหแล้วพี่เกือบตายโอมผมบอกท่านผู้ชมนี้ก่อนไอโอมมันจะไม่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดเพราะว่าไอคลิปที่แล้วกับคลิปเนี้ยเราถ่ายติดๆกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ออนลง YouTube ไอโอมก็จะไม่รู้ว่าผมไปเจออะไรบ้างนะครับปกติโอมเป็นคนตัดนะครับ ARK Survival ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ ARK ดิตอนนี้โอมตัดอะไรบ้างนะ
ตัดเกมเกือบทุกเกมครับ
Free Fire ก็ตัด
ใช่ครับ
นะครับทุกวันนี้ไอโพไม่ทำอะไรเลย นะครับไม่ทำอะไรจริงๆนะครับผมไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะครับกระดิกตีนแล้วบอกว่าปิมมึงโอนเงินให้กูยังวะเฮ้ยมันพูดกับผมอย่างนี้คุณผู้ชมผมไม่อยากจะพูดไอคนที่ท่านผู้ชมรักไอคนที่ท่านผู้ชมบูชาไอสกายโพไอเด็กนรกผู้เล่นนะฮะ
แต่ว่าบอสผมพี่
<laughs> โพเนี่ยตัดพวกคอนเทนต์หลักๆครับพวกเฉียบพักสมองแล้วก็พวกรายการต่างๆนะครับโอมจะเป็นคนตัดเกมนะครับมี2คนก็ดีเพราะว่าคลิปจะได้ออนตลอดเลยนะครับโบนัสนี่ผมให้นะลดกันคนละคัน
ใช่
แต่โอมยังไม่ได้ <laughs> มาน่าจะอยู่แถวนี้ไหมตามแผนที่ปะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะปรับแกมมาก่อน
นี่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 ใช่ปะตัวนี้ปะตัวนี้ปะ
น่าจะตัวนี้แหละน่าจะตัวนี้แหละโอม
พี่ลงก่อนก็ได้
เนี่ยคือพี่จับมันไม่ได้เว้ย เอาไงดีอะเราลากมันออกข้างนอกไงอะ
เลือดอาบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู่นั่นไงเห็นไหมล่ะ
โหมอนไม่เยอะมากเลยตรงเนี้ย
ใช่ไดโนเสาร์มันเยอะมากพี่จับไม่ไหว
เฮ้ยมันซักกับทีเล็กอยู่พี่
ใช่หรอ
นั่นน่ะอ๋อแต่ทีเล็กจะตายแล้ว
ทีเล็กจะตายทีเล็กโดนคอยาวนั่นๆเอาได้เอาเลยปะเอาเลยปะ
เออขี่ให้พี่ยิงแล้วกัน
กูจะไม่ล่วงใช่ไหมเนี่ยกูอยู่บนเนี้ย
พี่กอดดีๆแล้วกันโอ้โหป่า
ใช่นี่เลยในคลิปกูอย่างนี้เลยโอม
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่มันมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ป่า
เอ้ามันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ถามมาเนี่ย
ใช่ตัวนี้ปะเนี่ย
ไหน
ไม่น่าใช่นะพี่ตัวนั้นมันเลือดอาบ
ตัวนั้นมันเลือดอาบ
มันไม่อะไรนะพี่ที่เราจะจับ
110
อ้าวแต่ตัวนี้110นะ
งั้นตัวนี้งั้นตัวนี้ งั้นตัวนี้งั้นตัวนี้แหละ เราล่อมันไปไกลๆได้ไหมแบบห่างไกลผู้คนอ่ะได้ด้วยเนี่ยล่าสุดมันซัดกับทีเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยตอนกูมาจับอย่างนี้เลยโอมประสาทกูจะเสีย
โอ้ โห มันจะตามเราเหรอพี่
กูล่วง
เอ้ย
กูล่วง
วิ่งไปไหน
กูล่วงกูล่วงตรงเมื่อกี้
ขึ้นมาขึ้นมาพี่มาแล้วทีเล็กมาทีเล็กมาพี่
ขึ้น โอมเมื่อกี้ กูล่วงโอม
เฮ้ยเฮ้ย มัน
ไป
เอ้ยตาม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 มาตามมา
นี่ขนาดมา2คนในชิบหาย ยากตัวนี้ยากโอมต้องไปหาตามชายหาดอะไรแบบนั้นนะโอมพี่ว่าได้อยู่อะตรงนี้อาจจะต้องจำยอมหรือไม่อีกทางหนึ่งนะเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วไปปรับให้มอนเกิดน้อยไอ้สัส มอนไม่โคตรเยอะไอ้มิวไม่ปรับไว้ไงก็ไม่รู้กลัวกูหามอนไม่เจอมั้งกูเคยบ่นกับมัน part หนึ่งเชื่อมอนไม่หาโคตรยากเลยมิวจัดให้กูสังงั้น ล้นไปเลย
มีวิธีหนึ่งนะพี่
นั่นคือ
ไปเอาทีเล็กลูกรักพี่มาแล้วก็เคลียร์มอนให้หมดแล้วก็เหลือแต่มัน
แล้วทีเล็กพี่มาไงอ่ะ
โปเกบอลไง
ไอ้วิธีนี้มันดีว่ะไป
เดี๋ยวมันเจอลูกรักพี่แค่นั้นแหละ
จริงๆเป็นพิษสมัยก็พอมั้ง
<laughs>
พี่นี่พี่สมัยสะดุ้งนะอยู่บ้านกูอีกแล้วเหรอ
แต่สไปโนแถวบ้านเราก็มีนะ
จริงเหรอไหน
เนี่ยแถวแถวแม่น้ำอะพี่
แต่แถวบ้านก็ได้นะพูดถึง <laughs> ลองก่อนเราต้องพยายาม
พี่เอาที่เรียกลูกรักพี่มา
ผมพยายามนะเว้ยท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามนะเว้ยพร้อมกลัวจะไปกัดพลาดโดนมันนะดิมันยิ่งโหดๆอยู่ด้วยทีเล็กตัวเนี้ยมันจับยากนะเว้ยสไปโนอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบมันอยู่ในน้ำมันก็วิ่งเร็วอ่ะอยู่บนบกมันก็เร็วคือผมว่ามันเป็นตัวที่จับยากที่สุดเลยเจอแล้วโอเค
ปล่อยพี่ลงฝั่งนี้นะ
โอเค เบอร์5
นี่ไง
โอ้มันกัดไม่ถึงว่านก นี่นกตายไปแล้วครับมาพี่เคลียร์ให้ เดี๋ยวกูเนี่ยพออยู่ในน้ำปุ๊บทีเล็กกูง่อยเลยทีเล็กกูง่อยเลยเดี๋ยวพี่เอาทีเล็กตัวนี้ก่อน
อุ้ยเอ้า เอ้า
อะไร
สไปโนมันขึ้นหลังผม
มันขึ้นหลังมึงทำไม มันขึ้นหลังมึงทำไม โอเคได้อยู่ผมไม่กินนั่นพาแม่งหนีไปไกล โอเคเดี๋ยวพี่เคลียร์ทีเล็กตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพยายามเคลียร์สัตว์โดยรอบ ทีเล็กตัวนี้น่าจะไม่โหด นี่กัด ไปดิกัดไปดิกัดไปดินี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยแม่งอย่างเอาเรื่องครับ ลูกรักผม แง่มแง่มมาดิเคลียร์ให้หมดอะตรงเนี้ย
ระวังพี่ระวังกัดโดน
มันตบได้หมดเลยเนี่ย หุ้ยชิบกัดโดนมัน
เฮ้ยผมว่าน่าจะพอแล้วพี่
น่าจะพอนะน่าจะได้นะ
น่าจะได้แล้วมันอยู่คนเดียวแล้ว
และใช้เวลาชาร์จด้วยนะดูดิเหลือเชื่อจริง ไล่เวทมนต์ เอ็กเปกโตปาโตนุม โอม ช่วยกูด้วยนกกัดกูอม กูทำไงโอเคโอเคสวยโอม
อ้าว
เอา
มันกัดเก้าอี้พังไปแล้วอ่ะ
สวย มาห้อยเลยห้อยพี่ได้เลยขี้พี่
อุ้ยมันนัวอีกแล้ว
มึงอยู่ไหน แม่งเอ้ย
เฮ้ยแต่ได้พี่
มึงมันเลือดนักสู้จริงนะ
เริ่มยิงเลยได้พี่ผมว่า
กันกูซัดมึงก่อนเลยละกัน
อุ้ย
แม่งหลายตัวว่ะไหวปะวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ถือว่าเป็นบททดสอบในการเข้าบ้านPRIMKUNG เอาอีกเม็ดนึง มึงรับศึกสองทางเลย <laughs> สไปโนบอกชิบหายเอ้ย เออ หูเลือดมันออกแล้วเนี่ยทำเล่นไหมนะ ไม่รู้ออกจากไดโนหรือว่าออกจากเรา
ว่ามัน
ดูเลือดไหมดิ
เอ้ยไหวไหวนี่
มาดิมาดิ
เรียบร้อยอย่างนี้คือเรียบร้อยเลย
อย่างนี้คือเรียบร้อยเลยมัน มายืนจ้องหน้าอย่างนี้หัวจระเข้แบบนี้เรียบร้อย มันถึงเวลาของมึงแล้วว่ะเฮ้ยไปไหน มันไปไหน
อ้าว
โอ้มันหนี
ไม่ได้อม
เฮ้ยมันวิ่งหนีว่ะหรือมันจะสลบวะ
นั่นเลยพี่
เร็วไปเปล่าจะสลบตอนนี้เร็วไปเปล่า
อุ้ยข้างในมีคาโน่
แป๊บนึงเอามันก่อนติดมาติดปะเนี่ยมาติดปะเนี่ย
เฮ้ย
มาติดปะเนี่ย
ติดยังหินกระโดดสิครับ
มันจะไม่ติดดิมันเดินได้ มันร้าย
ไปไหนหนุ่ม
ขยันเดินซะด้วย มันจะสลบปะวะมันวิ่งหนีเงี้ย
น่าจะใช่พี่อุ้ย
ชิบหายมันโดนหลายตัวลุมว่ะมีอัลฟาด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมิวมึงปรับเซิร์ฟอะไรกูเนี่ย
เอาละ บังคับนกต่อให้หน่อยพี่
ได้ พี่ขี่ละ
ผมวิ่งตามมันอยู่ โอ้ยวิ่งไปโคตรไกลเลยรอบนี้ไกลมาก
โหดูดินี่มันจะสลบแล้วมันวิ่งขนาดนี้ เฮ้ยมึงจับมันตรวจเยี่ยวดิมีสารอะไรปะเนี่ย ได้ปะตรงนี้ได้ปะได้ปะ
เช็คให้ผมเช็คให้เอ้ยมันใกล้สลบแล้วพี่ผมเช็คแล้ว
เหรอ
มันอยู่ไหนวะพี่มองไม่เห็นวะมืด
ชิบหายแมมมอส
พี่ซักกับแมมมอสให้หน่อย
ได้ โอ้สไปโนมาด้วยโอ้ พี่ล่อมาพี่ล่อมาพี่ล่อมาพี่ล่อแมมมอสพี่ล่อแมมมอส แมมมอสตายแมมมอสตาย มันไปไหนแล้ววะสไปโนอ๋ออยู่นู้น
วิ่งขึ้นเขาเลยพี่ ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้แม่งวิ่งเร็วมาก
<laughs>
แม่งวิ่งเร็วมากแต่พี่พยายามเคลียร์พวกมอนให้ แม่งอะไรล่าสุดอยู่บนตัวกูไปแล้ว โอ้คาโน่เพียบเลยว่ะ
โอ้โหตรงน้ำอีกแล้วไปแล้ว
พี่เคลียร์คาโน่ให้พี่เคลียร์คาโน่ให้ ได้คาโน่เคลียร์ได้
อุ้ยพี่สลบ
สลบแล้วเหรอ
สลบในน้ำพี่
เวละในน้ำไหน
แต่มัน นี่ตรงบ่อเนี้ยมันหายใจได้เปล่าวะ
ได้ดิมันเป็นสัตว์ในน้ำอ่ะครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะได้ปะ
พี่ออกซิเจนไม่ลดพี่ได้อยู่
โอเค
นี่ไง
โอ้ยเหนื่อยคุณผู้ชม
มันอยู่ไหนวะพี่ผมหาไม่เจอมืด
นั่นไงไม่เห็นขี้บานเบลเลอร์เลย
มันมืดอ่ะ
แกมมาสิน้องช่วยได้ แกมมาห้านี่ <laughs> กลัวมองไม่เห็น
เราจะใส่อาหารได้ไหมพี่
เอาใส่เลยท่านผู้ชมครับนี่ขนาดมากันสองคนนะครับไม่ได้ง่ายนะครับ
มันยังไม่กินเลยรอแป๊บนึง
แม่งไม่หิวซะด้วยเล่นเนื้อเล่นตัวซะด้วยกูจับมึงได้นะกูให้ไปลากท่อนสูงกูให้ไปตักน้ำกูให้ไปตัดไม้กูใช้แรงงานมึงเหมือนทาส แต่ขอดูหลอดอาหารมันหน่อยดิลงได้ใช่ไหมเนี่ยกูละเสียวจริง
ได้ครับแต่ระวัง
ฮุบ เฮ้อ กูล่วงโอเคได้หลอดอาหารอุ้ยลดน้อยมากอ่ะ ใช้เวลาเลยเนี่ยในการจับอ่ะโอ้แต่ตัวนี้น่าจะโหดน่าดูครับด้วยคือสไปโนอ่ะไม่ว่าจะบนน้ำหรือว่าบนบกนะครับมัน ขึ้นไม่ได้เนี่ย <laughs> มันสามารถนะครับผมสามารถช่วยเราได้นะครับทั้งน้ำและบกนะครับในน้ำก็ซัดได้นะครับผมบนบกก็ไหวเป็นไงบ้างโอมเหนื่อยไหม
เออวิ่งไปทั่วเลยอ่ะ
ตอนพี่มาจับคนเดียวอะอย่างนี้เลยโอม เฮียพี่จะบ้าตาย
มันกินแล้วพี่มันกินแล้วคำนึง
กินแล้วเหรอ อีกเท่าไหร่ตอนนี้
ต้องกินประมาณอีก4คำครับ
อีก4คำตื่นโอเคได้เรื่องเยอะระหว่างนี้เอาลูกชายเอ้ยเอาลูกสาวไปเดินเล่นหน่อยละกัน มาแล้วลูกกูเอาลูกไปหาอาหารหน่อยละกันน้องบอกน้องหิว น้องบิ๊กบอย <laughs> ตอนเด็กๆฮะทำไมไม่ตั้งใจเรียนโตมาเลยเป็นแรดใช่ไหม นี่ไงคำเดียวพอ <laughs> แม่งอย่างโหดอมได้แล้วบอกพี่พี่ตะลุยก่อนสไปโนยังขนาดนี้กีก้านี่กูว่ามี5 part อะ โอเค รอน้องละกันแหมมันสะดวกสบายจริง teleport เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไซโคพอดครับ
เรียกไม่เป็นแล้วเสือกจะเรียกด้วยปิมเหลือเชื่อจริงบวกมาอีก54เลเวลเท่ากับน่าจะ160กว่าเนอะยัดเลยได้ไหมเหยียบกดยัดให้มันกินอะ รีบฮะ
มันกินไปแล้วพี่คำหนึ่งอะแต่ว่ามันเหลืออีกนิดนึง
นิดนึงคือ โอ้โหแม่งเล่นเนื้อเล่นตัว 97.5 ได้มันก็เตรียมถูพื้นเลยละกันจับขึ้นมาเมื่อไหร่คือ1กวาดบ้าน2ถูพื้น3ล้างจานเตรียมตัวไว้เลยงานรออยู่เต็มบ้าน
พี่เอาแว่นขยายไปใช้ก็ดีครับพี่ตอนพี่ไปจับสัตว์
เหรอ
เวลาเอาไปส่องใกล้ๆพี่มันจะดูหลอดค่าสลบได้ พี่ไปลองส่องนกก็ได้พี่ นกเราอุ้ย
เอ้า
พี่ไปใช้อย่างนี้พี่
<laughs> คนขี้ขวาอ๋อเห็นอยู่ โอ้ยเฮียต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮีย
นี่
สักที แม่ง <laughs> มา ขึ้นขี่แล้วมาโหดูดินี่ขนาดอยู่ใต้น้ำมะเนี่ย แม่งเดินอย่างเร็วอะดูดิมา เข้าไซโคบอลมา เรียบร้อย ไปอมกลับบ้านกันโอ้โหแล้วก็อีกูก็ไม่มีด้วยไปปิมหลิมหลิม อ้าวโอ้ยอัดมา3 ชั่วโมงท่านผู้ชม เหนื่อยมากเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยจริงๆอะนะครับผม part นี้ สไปโน ไม่อยากนึกภาพตอนเราจับกีก้าเลยแต่กีก้าพี่ว่าจับไม่ยากน่าใจคล้ายทีเล็กเต็มที่ก็เอาประตูมากั้นอะไรแบบนี้มันคือมันใช้ไม่ได้กับสไปโนเว้ยคุณผู้ชม
แต่มันกัดหินเข้านะพี่
หรอ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนั้น part หน้าต้องสนุกแน่ๆครับกีก้าอาจจะต้องเอาไอ้มิวมาด้วย นี่ครับคุณผู้ชมสไปโน อะไรมันจะเท่ปานนั้นแต่ถ่ายรูปหน้าปกก่อน เยดโด
พี่มันยกสองขาได้ด้วยเหรอ
ได้พี่กดคลิกขวา เฮ้ยกดคลิกขวาแล้วมันเดินสองขาเลยเว้ย เฮ้ย อ๋อนี่ไงคลิกขวาจะเป็นตบไว้อม อ๋อนี่จะเป็นกัดแต่ถ้ายกสองขาปุ๊บตบโอ้โหอย่างเท่ โอ้โห โอเคครับผม part นี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากขอบคุณน้องโอมด้วยที่มาเล่นด้วยกันขอบคุณคนดูด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับผมเจอกัน part ต่อไปครับสำหรับ ARK Survival